เดี๋ยวเราจะมาถึงช่วงของ สี่ หุ้นสุดสวิงนะครับ โดยทีมข่าวของ HOONINSIDE เองมีการเกาะติดหน้ากระดานนะครับ มีหุ้นหลายๆตัวถือว่ามีความโดดเด่นน่าสนใจนะครับ เริ่มจากตัวแรกนั่นคือตัวของ ดับเบิลยู เอช เอ หรือว่า วา นะครับ วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ ห้าบาทสิบสตางค์นะครับ เพิ่มขึ้น สิบแปด สตางค์คิดเป็น สามจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนตัวที่สองนะครับ เอ็น ซี ที่บอกไปนะครับ วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ หกบาทห้าสิบห้า สตางค์นะครับ เพิ่มขึ้น หนึ่งบาท ห้าสิบห้า สตางค์นะครับ คิดเป็น สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนตัวที่สองนะ Pan Asia Footwear นะ หรือว่า พี เอ เอฟ นะครับ วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ หนึ่งบาทห้าสิบเก้า สตางค์นะครับ เพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่ สตางค์ คิดเป็น สิบเจ็ดจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ และตัวที่สี่นะครับ เอ็กซ์ พี จี นะครับ วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ หนึ่งบาทสามสิบสี่ สตางค์นะครับ เพิ่มขึ้น ห้า สตางค์ คิดเป็น สามจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือ สี่ หุ้นสุดสวิงวันนี้ ถ้าเกิดว่าสนใจอยากจะเข้าไปเล่นเข้าไปลุยนะครับ อย่าลืมอาศัยช่วงวันหยุดนะครับ สุดสัปดาห์นะ ทำการบ้านนะครับ ดูเรื่องราวของกราฟ ดูแนวรับ ดูแนวต้านนะ รวมจุดคัดด้วย เพื่อใช้ข้อมูลเหล่านี้มาซื้อขายในส่วนของ สี่ หุ้นสุดสวิงในวันจันทร์